ทาน ศีล ภาวนา นำพาพ้นกรรม ธรรมะโดยพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ท่านให้ธรรมะ วิธีทำดีใช้หนี้พ่อแม่ เรื่องอยากได้ดีต้องยึดมั่นกตัญญู ท่านให้ธรรมะไว้ว่า คนที่มีบุญวาสนาจะกตัญญูพ่อแม่ คนเถียงพ่อแม่เอาดีไม่ได้ คนไม่พูดกับพ่อแม่ นั่งกรรมฐาน 100 ปี ก็ไม่ได้อะไร ถ้าไม่ขออโหสิกรรม การขออโหสิกรรมที่คิดไม่ดีกับพ่อแม่ คิดไม่ดีกับครูบาอาจารย์ คิดไม่ดีกับพี่ๆน้องๆ จะไม่เอาอีกแล้ว เอาน้ำไปขันหนึ่ง เอาดอกมะลิโรย กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โย โทโส อันว่าโทษทัณฑ์ใด ความผิดอันใด ที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติไป ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้คุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพี่ คุณน้อง อโหสิกรรมให้ด้วย แล้วเอาน้ำรดมือรดเท้า นี่แหละท่านทั้งหลายเอ๋ย เป็นหนี้บุญคุณพ่อแม่มากมาย ยังจะไปทวงนาทวงไร่ ทวงตึกมาเป็นของเราอีกหรือ ตัวเองก็พึ่งพาตัวเองไม่ได้ สอนตัวเองไม่ได้ เป็นคนอัปรีย์จัญไรในโลกมนุษย์ ไปทวงหนี้พ่อแม่ พ่อแม่ให้แล้ว ให้เรียนสำเร็จแล้ว ยังช่วยตัวเองไม่ได้ มีหนี้สินติดค้าง รับรองทำมาหากินไม่ขึ้น หนี้บุญคุณอันยิ่งใหญ่เหลือจะนับประมาณนั้น คือหนี้บุญคุณของบิดามารดา ลูกหลานโปรดจำไว้ เมื่อแยกครอบครัวไปมีสามีภรรยาแล้ว อย่าลืมไปหาพ่อแม่ ถึงวันว่างเมื่อไร ต้องไปหาพ่อแม่ ถึงวันเกิดของลูกหลาน อย่าลืมเอาของไปให้พ่อแม่รับประทาน อย่ากินเหล้าเข้าโฮเต็ล ธรรมะหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม วิธีทำดีใช้หนี้พ่อแม่ เรื่องอยากได้ดีต้องยึดมั่นกตัญญูได้จบลงแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ เพื่อที่จะไม่พลาดการแบ่งปันธรรมะครั้งต่อไป อโรคยา สุขกายใจเบา ขอบคุณและสวัสดีครับ